สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับ part นี้นะคะ จะเป็นการทำนายดวงทั่วไปนะคะ ในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ความรักนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกค่ะ ก็คือผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ 16 พฤศจิกายนนะคะ จนถึงวันที่ 15 ธันวาคมค่ะ แล้วก็สำหรับท่านใดนะคะ ที่คุณมีลัคนาสถิตอยู่ในราศีพิจิกนะคะ ตามการแบ่งราศีแบบโหราศาสตร์ไทย คุณรับชมเป็นกำลังใจเป็นแนวทางได้นะคะ ใน channel ของอ้อนะคะ จะทำนายดวงไพ่ ทาโร่หรือไพ่ยิปซี อย่างเดียวนะคะ ไม่ได้มีการทำนายในเรื่องของดวงดาวด้วย เพราะฉะนั้นหลายๆ คนอาจจะถามมาว่า ดูลัคนาหรือราศีดีถ้าไม่รู้ราศีของตัวเองจะดูได้ไหมอ่ะจริงๆเนี่ย ถ้าฟังแล้วมันแม่นมันตรงกับสถานการณ์ที่คุณเผชิญอยู่นะคะ ก็สามารถรับชมเป็นแนวทางเป็นกำลังใจได้นะคะอ่ะมาดูดวงไปพร้อมกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะไพ่ใบแรกของคุณมีอะไรบ้างนะคะ ในหน้าไพ่10ใบของคุณมีอะไรบ้างสี่ดาบ Four of Swords นะคะ8ไม้เท้า Eight of Wands นะคะ The Hierophant 9ดาบนะคะ Temperance มีไพ่ The World นะคะ8ถ้วยนะคะ King of Wands Two of Wands แล้วก็ Queen of Pentacles นะคะ ในจำนวน 10 ใบที่เปิดขึ้นมานะคะ มีไพ่ที่อยู่ใน Major Arcana อยู่ทั้งหมด 3 ใบก็คือ The Hierophant The World Temperance เพราะฉะนั้นเหตุการณ์อะไรหลายอย่างในชีวิตคุณเนี่ย มันกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ในเรื่องของจิตวิญญาณ ในเรื่องของความมีสมาธิหรือว่าการทำอะไรที่เรียกว่าใจเย็นมากขึ้นนะคะ หยิบไม่ค่อยขึ้นเลยนะอ่ะผมเรียกว่าคุณอ่ะอาจจะผ่าน อะไรหลาย ๆ อย่างในชีวิตมาแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ล้มลุกคลุกคลานความเหนื่อยหน่ายนะคะ สุขสมหวังผ่านหลายเรื่องมาทีนี้ไพ่ The Hierophant ขึ้นมาเนี่ย เป็นสิ่งที่กำลังจะบอกว่าทำอะไรก็แล้วแต่ขอให้คุณใจเย็นๆ balance อารมณ์ของความรู้สึกของคุณได้ให้ดีก่อนนะคะ มีสมาธิใจจดใจจ่อกับสิ่งที่คุณกำลังทำและอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องด้วย พยายามหมั่นทำบุญสร้างกุศลด้วยนะคะไพ่ The Hierophant ขึ้นมาหรืออีกเกณฑ์หนึ่ง เป็นช่วงเวลาที่ชาวพิจิกนะคะ อยากจะเรียนรู้อะไรที่แบบให้มันดูเติบโตขึ้นไปอีก ดูเป็น advance มากขึ้นไปอีกนะคะ Temperance เป็นการเปลี่ยนแปลงเข้าสู่ความสุขความสมหวัง เพราะว่าไพ่ The World ขึ้นมาตอกย้ำว่าสิ่งที่คุณทำมานานบางครั้ง อาจจะล้มเหลวบ้างดีบ้างเหมือนคุณพยายามปรับปรุงทุกอย่างให้มันเข้าที่เข้าทาง สิ่งที่คุณรอคอยสุดท้ายคุณจะสมหวัง เพราะไพ่ The World เป็นไพ่ที่มีความสมบูรณ์แบบมากๆนะคะ มันดีแบบระยะยาวไปเลยมาดูกันต่อซิว่าจะเป็นยังไงนะคะ วันนี้ไม่มีผ้าปูโต๊ะนะคะมันก็จะหยิบยากนิดนึงนะคะขออภัยด้วย ในอารมณ์ความรู้สึกของ ชาวพิจิกนะคะ คุณค่อนข้างเครียดอะไรบางอย่างอยู่ไหมบอกว่าเหนื่อยจากการทำงานเหนื่อยจากอะไรหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตของคุณมันยังไม่เข้าที่เข้าทางเหมือนต้องมีคอยแบบ มีการปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาสี่ไม้เท้า Temperance นะคะแล้วก็สองไม้เท้าซึ่งคุณต้องการความมั่นคงก็เลยพยายามขยับพยายามปรับปรุงทุกอย่างให้มันดีขึ้นหรืออีกเกณฑ์หนึ่งนะคะหลายๆคนเนี่ยกังวลอารมณ์ไม่นิ่งสวิงเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาด้วยความเหนื่อยนะคะเหมือนยังหาความต้องการที่แท้จริงของตัวเองไม่เจอ ก็ใจเย็นๆนะคะพยายามสวดมนต์นั่งสมาธิหรือออกไปทำบุญบ้างเอาตัวเองออกไปเจออะไรใหม่ๆบ้างเพราะว่าคุณติดกับดักอยู่กับที่มากไปสี่ดาบคือความหยุดนิ่งไม่ได้ออกไปสื่อสารกับใครไม่ได้พูดอะไรกับใครจนบางครั้งมันเป็นความวิตกกังวลก็ได้นะคะเพราะนั้นลองเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อนนะคะทุกๆอย่างมันจะเป็นแนวโน้มที่ดีมากขึ้น มาดูในเรื่องของการงานกันนะคะชาวพิจิกค่ะว่าจะเป็นยังไงนะคะ สถานการณ์ในการงานของชาวราศีพิจิกนะคะ คุณที่ผ่านมา หรือว่าตัวตนของคุณอะนะคะไพ่สี่ไม้เท้าสี่ขอโทษค่ะสี่ดาบนะคะ เหมือนตัวคุณค่อนข้างเหนื่อยนะคะทำงานเนี่ยลากยาวมานานมากพอสมควร ทำอะไรก็แล้วแต่คุณก็ค่อนข้างเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นแต่เวลาที่คุณจะหมดไฟอ่ะก็เหนื่อยล้าไปเลยเหมือนพยายามจะบูสต์พลังตัวเองขึ้นมาแล้วแต่มันไม่ได้นะคะอยากจะแนะนำให้ว่า คือยังย้ำเหมือนเดิมว่าเป็นการทำบุญหรือว่าในเรื่องของความรู้การทำงานเนี่ยบางครั้งคุณอาจจะคิดว่าคุณเก่งอยู่แล้วดีอยู่แล้วแต่มันยังมีรอยรั่วมันยังมี จุดบกพร่องอยู่ขอให้คุณพยายามเก็บประสบการณ์เก็บความรู้เยอะๆนะคะอ่านหนังสือ ก็จะทำให้คุณเป็นคนเก่งได้นะคะแล้วอีกเกณฑ์หนึ่งนะคะสิ่งที่อยากจะแนะนำคือความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ จะทำให้คุณนะคะ อยู่ในวงการงานของงานนั้นๆนะคะ ดีมากขึ้นอยู่แบบเหมือนมีแต่คนเมตตาอุปถัมภ์เอ็นดูก็ได้ในเชิงการงานถามว่าแย่ไหมไม่แย่ไม่แผ่วพลังยังไม่ตกนะคะแม้ว่าคุณจะเหนื่อยแต่ในความเหนื่อยคืออาจจะเหนื่อยเพราะด้วยความคิดเยอะกังวลด้วยเพราะก้าวดาบขึ้นมาอยู่ตรงเนี้ยนะคะสิ่งที่คุณคิดน่ะคิดแต่ในเรื่องของการขยับขยายการพัฒนาตัวเองทำยังไงชีวิตจะดีขึ้นเหมือนคุณไม่เคยได้พักความคิดเลยสิ่งที่อยากจะแนะนำต่อคือ balance ก่อนสิ Temperance ขึ้นมาเนี่ยมันคงเครงอยู่รู้แหละนะคะว่าคุณต้องการความสำเร็จเป็นคนที่ hyper อยากทำโน่นทำนี่อยู่ตลอดเวลาแต่พยายาม หาจุดตรงกลางกับตัวเองให้ได้ก่อนแล้วหลายๆท่านมันมีไพ่อยู่ตรงกลางตรงนี้คือการเปลี่ยนแปลงขึ้นมา นะคะแน่นอนเลยเชื่อเลยว่าคุณจะต้องมีการคิดอยากจะเปลี่ยนงานไหมหรือว่าภายในองค์กรของคุณนะคะมันมีการ reorganize อะไรบางอย่างอยู่ไหมปรับปรุงระบบย้ายเปลี่ยนแผนงานนะคะหรือว่างานบางอย่างมันค้างๆแล้วคุณรู้สึกว่า มันทำให้คุณอะกังวลใจไม่สามารถปล่อยวางทางความคิดได้เลยคุณจะต้องจัดการสะสางนะคะในเรื่องงานถ้าเป็นการเปลี่ยนแปลงภายในซะมากกว่าไม่ได้โยกย้ายเปลี่ยนสถานที่ค่ะมากสุดก็แค่น่าจะแบบ ย้ายสาขานะคะยังอยู่ในองค์กรเดิมๆแต่ย้ายสาขาหรือว่าถ้าใครนะคะ รอสอบรับราชการ ไปเชิงงานรับราชการสอบครูอยู่หรือเปล่าเดี๋ยว Hierophant ขึ้นมาเนี่ยหรือสอบบรรจุอะไรแบบเนี้ยนะคะ จะสำเร็จไหมคุณอาจจะ ผ่านมาหลายสนามสอบมากเนี่ยเดินทางไปไกลๆนะคะหรือว่ากังวลไม่รู้ว่าจะเลือกที่ไหนด้วยก็ได้จะลงที่ไหนดีเอาเป็นว่าอย่างแรกเลยนะคะเรื่องสอบเนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะได้สอบบรรจุ สมกับความตั้งใจสมกับความแน่วแน่ความทะเยอทะยานของคุณนะคะแล้วในเรื่องของสถานที่จะอยู่ที่ไหนนะคะเป็นยังไง ซึ่งเห็นขึ้นมาเนี่ยน่าจะเป็นที่ที่ไกลบ้านแต่ว่าเป็นที่ที่รู้สึกว่าอยู่แล้วปลอดภัยอบอุ่นนะคะยังไม่ได้อยู่ใน แอเรียบ้านเกิดของคุณสักเท่าไหร่นะคะอาจจะเป็นถิ่นที่ไกลทุรกันดารออกไปแต่ก็ยังมีความอบอุ่นนะเนี่ยเป็นไพ่ The Hierophant เนี่ยเป็นไพ่ของการเป็นครูบาอาจารย์รับราชการอะไรแบบนี้ขึ้นมาโดดเด่นมากหนทางเส้นทางอาชีพของคุณในครั้งนี้นะคะแลกมาจากความพยายามความเหนื่อยนะคะเกือบจะท้อไปแล้วแหละแต่ครั้งนี้คือชัยชนะของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะคะสำหรับใครที่รอสอบรับราชการอะไรแบบนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของ งานทั่วไปที่เป็นนายตัวเองเป็นเจ้าของกิจการเป็นงานอิสระแม่ค้าพ่อค้านะคะ คือช่วงหนึ่งเนี่ยยอดขายอาจจะ drop ลงแผ่วๆมากเลยเพราะว่าทำบ้างไม่ทำบ้างไหมคะเพราะรู้สึกว่ายังทำอะไรไม่ได้ไม่เต็มที่เลยถ้าสี่ดาบแบบมีความเหนื่อยอยากพักผ่อนอะไรแบบนี้พอเติมพลังให้กับตัวเองได้ทุกอย่างจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วนะคะ สภาพแวดล้อมสิ่งที่คุณเป็นอยู่ หลายคนพยายามปรับปรุงแผนงานให้ดีนะคะหรือว่าอยากจะทำงานเสริมธุรกิจเสริม อีกอย่างเพิ่มขึ้นมายังคิดยังมองหาแนวทาง นะคะแล้วก็คิดเยอะด้วยก็มีโอกาสจะได้ทำค่ะแต่น่าจะเป็นประมาณปลายเดือนสิงหาคมเป็นต้นไปถึงจะเป็นจังหวะที่เหมาะกับการลงทุนแต่ถ้าตอนต้นสิงหากับกลางสิงหาคมขอให้ชะลอการ ลงทุนไว้ก่อนนะคะใจเย็นๆเนาะถ้าตอนต้นกับตอนกลางเดือนสิงหาขอให้คุณเน้นการวางแผนดูช่องทางการค้าขายหรือว่าปูทางการสร้างตัวตนในโลกโซเชียลมีเดียก็ได้หรือว่าสร้างความน่าเชื่อถือให้ลูกค้า ได้เห็นอันเนี้ยเป็นสิ่งที่คุณจะต้องทำสิ่งแรกนะคะก็เป็นกำลังใจให้นะคะเชื่อว่าชาวราศีพิจิกคุณจะได้รับรางวัลสิ่งที่คู่ควรกับคุณจริงๆนะคะไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนเจออุปสรรคใหญ่ขนาดไหนคุณอาจจะ ท้อถอยนะคะหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลามันยังว่ามีความหยุดนิ่งแต่พอเข้าสู่สิงหาคมเนี่ย นะคะถ้าคุณใจเย็นถ้าคุณ control อารมณ์ได้รู้จักรอคอยได้เนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างมันจะไปในทิศทางที่ โอเคมากๆถามว่าหวือหวาไหมไม่หวือหวานะแต่มันเป็นความมั่นคงแบบดีระยะยาวนะคะแล้วก็รวมถึงผลบุญกุศลคุณความดีที่ทำเอาไว้ก็กลับมาช่วยเหลือคุณด้วยนะคะย้ำให้อีกนิดนึงว่าหมั่นทำบุญสร้างกุศลทำบุญทำทานด้วยนะคะตรงนี้จะเป็น อานิสงส์เข้ากลับมาส่งเสริมให้การงานของคุณรุ่งเรืองนะคะมีคนเมตตาอุปถัมภ์คุณนะ ต่อมาค่ะในดวงการเงินของชาวพิจิกนะคะจะเป็นยังไงบ้างนะคะเรื่องเงินก็เรื่องใหญ่เหมือนเช่นเดียวกันเรื่องปากท้องเนาะ การเงินจ้าค่ะ รู้สึกว่ามีค่าใช้จ่ายมีหนี้สินหรือว่า เป็นอะไรที่คุณหายใจไม่ทั่วท้องเลยเนี่ยไพ่สี่ดาบขึ้นมาเหนื่อยเหลือเกินเงินมันอะโฟมากนะคะโฟในเรื่องของการจ่ายออกนะยังไม่ได้เข้าสักเท่าไหร่แล้วคุณกำลังวางแผนกับการ make money มากขึ้น นะคะไพ่ The Hierophant บอกว่าพยายามพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอย่าโลภจนเกินไปนะมันจริงๆสิ่งที่คุณได้รับอ่ะมันก็ดีอยู่แล้วแต่คุณอ่ะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นอยู่หรือเปล่านะคะเปรียบเทียบกับคนที่เขามียอดขายเยอะหรือคนที่เขาชีวิตมีความพร้อมกว่านี้ ชีวิตคนเรามันไม่เท่ากันนะคะไม่ต้องเปรียบเทียบเนาะแล้วการเงินนะคะจะเป็นยังไงคุณกำลัง balance ปรับสมดุลนะคะปรับนิสัยการใช้เงินของตัวเองด้วยเปลี่ยนพฤติกรรม ครั้งใหญ่เลยในที่นี้นะเพราะว่าคุณอะมองถึงในเรื่อง The World Lover คือความเป็นครอบครัว บ้านที่อยู่อาศัย อะไรที่เป็นความสมบูรณ์แบบคุณมีเป้าหมายที่ใหญ่มากๆรอคุณอยู่ไพ่ Queen of Coins ขึ้นมาเนี่ย เก็บเงินได้นะคะยังสำเร็จอยู่นะแล้วสิงหาคมเนี้ยเป็นจังหวะเวลาที่คุณน่ะ กำลังจะเติมพลังตัวเองอะแล้วกลับมาขยันทำงานอีกรอบหนึ่งนะคะหลังจากที่แผ่วเหนื่อยนะคะ แล้วถ้าเป็นในเรื่องหนี้สินจะหมดไหม ก็ค่อยๆสะสางค่อยๆใช้ไปค่ะทุกอย่างมีจังหวะที่เขากำหนดอยู่แล้วเชื่อว่าพิจิกทำได้นะคะเดี๋ยวชีวิตจะปลอดหนี้นะ ถ้าเป็นในเรื่องของที่อยู่อาศัยหลายๆคนอาจจะมีการโยกย้ายที่อยู่อาศัยนะคะ อาจจะโยกย้ายหรืออาจจะเป็นการจัดบ้านใหม่จัดห้องใหม่นะคะเพื่อความคล่องตัวเพื่อปรับเหมือนคล้ายๆปรับฮวงจุ้ยอะไรแบบนี้ก็อย่าปล่อยให้บ้านรกจนเกินไปนะคะถ้าพยายามจัดระเบียบทุกอย่างแล้ว การเงินก็จะโฟมากขึ้นไหลมาเทมาอันนี้มันเป็นลักษณะของฮวงจุ้ยนะคะ ส่วนในเรื่องของ ความรักของชาวพิจิกนะคะจะเป็นยังไงบ้าง ความสัมพันธ์นะคะถ้า ในแง่ตัวตนความรู้สึกพิจิกรู้สึกว่าถ้าเป็นของคนที่มีคู่นะคะค่อนข้างเหนื่อยเนาะ คบกันเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนความสัมพันธ์ที่คอยเกื้อกูลอาศัยกันแต่มันไม่ได้มีความโรแมนติกอะไรขึ้นมาเลยคู่ครองคนรักคนที่คบหาดูใจอยู่นะคะไพ่เก้าดาบขึ้นมาเขามีปัญหากับในเรื่องงานกับการเงินหรือว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของเขาอยู่ไหมอาจจะตกงานหรือเปล่านะไพ่แปดถ้วยขึ้นมารู้สึกว่าทุกอย่างมันล้มระเนระนาดไม่ตรงกับความคิดของเขาเลยแล้วเขาเหมือนคนที่ตัวเปล่าอ่ะ เดินออกมาจากความพังแล้วไปตายดาบหน้าไปเจออะไรใหม่ๆนะคะในของคู่รักนะถามว่าอนาคตกับความสัมพันธ์จะเป็นยังไงนะคะทุกอย่างมันยังคงดีนะคะหลายๆคู่อาจจะมองในเรื่องของครอบครัวไหมนะคะคิดสร้างครอบครัวปักหลักปักฐานด้วยกันหรือว่า อาจจะมีการพูดคุยในเรื่องของการสู่ขอได้ไปพบปะผู้ใหญ่ได้นะคะแต่ว่ารอเวลานิดนึงเวลาที่เหมาะสมในความสัมพันธ์กับของคนที่มีคู่นะคะพวกคุณจะมีการทำธุรกิจกิจการบางอย่างร่วมกัน แฟนคุณคู่รักของคุณเป็นคนที่ขี้กังวลมากเก้าดาบคิดมากนะคะชีวิตของเขามันไม่ค่อย โอเคสักเท่าไหร่ด้วยสี่ดาบ ขึ้นมาก็ รู้สึกว่ายังมีปัญหาอยู่นะคะมีอะไรที่ยังคาราคาซังยังไม่เข้าที่แล้วความสัมพันธ์เนี่ย ไม่ค่อยได้เจอกันสักเท่าไหร่ เหมือนไม่ค่อยได้มีเวลาอยู่ด้วยกันด้วยนะคะเพราะ Temperance เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะคะมีความคาดเคลื่อนไปเคลื่อนมานะเพราะนั้นในความสัมพันธ์ของคุณนะพยายาม balance ในความรู้สึกนะคะมีมุมมองที่เป็นผู้ใหญ่ให้ความให้น้ำคล้ายๆเป็น ในเรื่องของกำลังใจพูดไม่ออก <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรนะคะในเรื่องของกำลังใจนะคะในเรื่องของการปลอบประโลมให้คำแนะนำ ให้ความอบอุ่นใจเพราะว่าเขาก็มีความกังวลแล้วแต่เขาพยายามปกปิดความรู้สึกไม่บอกใคร แต่ว่าเชื่อว่าพิจิกเป็นราศีที่เซนแรงนะคะจะรู้จะไว จะรู้ทันความรู้สึกของคู่รักเพราะนั้นพยายาม มีมุมมองที่เข้าใจต่อชีวิตของเขาด้วยนะคะแต่ว่าในความสัมพันธ์นะค่อนข้างจะโอเคแหละนะคะ ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแล้วก็ มีการเริ่มริเริ่มทำธุรกิจส่วนตัว งานที่เป็นสร้างความมั่นคง เริ่มจากความเป็นเล็กๆ ความไม่มั่นใจนะคะ แต่ว่าเขาก็เป็นคนที่ขยันค่ะ ถ้าคุณสนับสนุนที่จะทำอะไรแล้ว ก็มีโอกาสที่จะได้สร้างร่วมกันพับไพ่ Queen of Coin ขึ้นมาเนี่ย คือมีเงินมีทอง มีความสุข มีความมั่นคงนะคะ แม้ว่าจะไม่โรแมนติกมาก แต่ก็ดีต่อใจมากนะคะ อ่ะขอดูต่อสิ เขารู้สึกยังไง กับชาวราศีพิจิกนะคะNine of Pentacles นะ คนคนนี้เขารู้สึกว่าเขาตัวเล็กกับคุณไหมในเรื่องของการเงินหน้าที่การงานความมั่นคง เพราะตัวคุณเป็น Queen น่ะ นะคะ ดูเป็น The Hierophant เป็น The World เป็นคนที่ประสบความสำเร็จมีครบทุกอย่าง แต่เขาเหมือนคนที่กำลังตามอะตามเพื่อที่จะให้เท่ากับคุณนะคะไพ่ Ten of Pentacles เห็นไหม10 เหรียญโอ้ยคิดแต่ในเรื่องการเงิน การสร้างครอบครัวที่สมบูรณ์แบบให้ได้รับการยอมรับความมั่นคง ในความรู้สึก รักหรือเปล่าก็รัก อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ ไม่แสดงออก เพราะว่าตอนนี้เขาเหนื่อยมากนะคะ มีอะไรที่เขาจะต้องจัดการสะสาง แล้วต้องการกำลังใจด้วยนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ผ่านความบอบช้ำ ในเรื่องของจิตใจในเรื่องของร่างกาย หรือว่าเจอเหตุการณ์อะไรที่มันสะเทือนใจเขามา เขาพยายามที่จะ ทำความเข้าใจยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็เดินหน้าไปต่อนะคะ Four of Pentacles สี่เหรียญคือเขาก็อยากเป็นครอบครัวกับคุณนะคะ ชาวพิจิกคะนะ เพียงแต่ว่าคนคนนี้เป็นคนพูดไม่เก่ง สายบุญเหมือนกันนะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่อาจจะเป็นความรักต่างวัยก็ได้ด้วย Hierophant เป็นคนทำอะไรช้ามาก คิดช้าทำช้านะคะ ซึ่งชาวพิจิกอาจจะเป็นคนที่ พอคิดแล้วก็อยากจะทำเพราะค่อนข้างเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง มันจะมีความย้อนแย้งกันอยู่นิดนึงนะคะ ขัดอยู่ตรงนี้แต่ ก็คุณก็ยังยอมรับตัวตนของเขาได้นะคะ ในการคบกันตรงนี้คุณรู้สึกอบอุ่น เขาเป็นคนที่ไม่ได้เรื่องมากอะไรนะคะ เก็บความรู้สึกเก่งด้วยค่อนข้างจะเป็นคนที่ดูเสียสละ นะคะ เอาเป็นว่าในความสัมพันธ์นะคะ ยังมั่นคงอยู่ ช่วงเวลานี้เติมกำลังใจกันหน่อย และจะได้ทำธุรกิจการงานร่วมกันด้วยประมาณปลายเดือนสิงหาคมนะคะ มาต่อนะคะในความสัมพันธ์ที่คลุมเครือไม่ชัดเจน นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่น่าปวดหัวมากๆสำหรับหลายๆ คนหลายๆราศีนะคะ หลายๆคนคุณรู้สึกว่าไม่โอเคกับความสัมพันธ์ที่มันครึ่งๆกลางๆแล้ว อยาก move on นะคะ ไม่ได้อยาก move on ไปคบใครหรอก แต่อยากแบบ เอาตัวเองออกมาจากความปวดหัว อยากทำสมาธิ อยากอยู่นิ่งๆ โหยหาในเรื่องของการทำบุญ การพักผ่อน หรือว่าไปทำกิจกรรมในเชิงของการกุศล หรืออาจจะแบบ ไปอยากเรียนอะไรที่มันเป็นคอร์ส advance ขึ้นไปอีกนะคะ Hierophant คือการปลงปล่อยวางได้นะคะ เหนื่อยแล้วกับความสัมพันธ์ที่ มันจะขยับไปข้างหน้าก็ไม่ได้ จะถอยก็ไม่ได้นะคะ แล้วเขาคนนั้นที่คุณคุยคบอยู่ เป็นคนที่ค่อนข้างจะนึกถึงแต่ในเรื่องของตัวเองไหมเนี่ยมีความทะเยอทะยานนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยอยู่กับที่เนาะเดินทางบ่อยๆด้วยนะคะ ในตำแหน่งของคู่รัก นะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ตัวคุณอาจจะเป็นคนที่ปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างเอง ด้วยการเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันไม่เคลียร์ ในเมื่อเขาไม่เคลียร์คุณเคลียร์เองก็ได้ ลดสถานะความสัมพันธ์ลงมาเป็นแค่พี่น้อง เป็นแค่ที่ปรึกษาหรือว่าคนที่ ให้ความเคารพต่อกันนะคะ แต่เพราะในไพ่ออกมาไม่ได้เป็นความโกรธเกลียดอะไรเลย แต่แบบ มันเป็นความรู้สึกที่ ไม่ได้อินถึงขั้นแบบจะให้เป็นความสัมพันธ์ที่หวือหวาโรแมนติกนะคะ ทุกๆอย่างมันค่อยๆ drop ลงมานะ เอาเป็นว่าคุณสบายใจที่จะถอยออกมาจากความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ ไม่มีความบอบช้ำอะไร เพราะ ไม่รู้จะเสียใจ ยังไงแล้วนะคะ ผ่านมาหมดแล้วความรู้สึกตรงนั้นเนาะส่วนคนที่คุยอยู่ขอดูต่อซิเขารู้สึกยังไงกับคุณ ในมุมมองของชาวพิจิกนะคะ สิ่งที่คุณต้องการคือคู่ชีวิต คู่บุญ คู่บารมี คนที่มีความเป็นผู้นำทางความคิดให้กับคุณได้ปรึกษาได้ นะคะ มีความเท่าเทียมกันในเรื่องของศีลบารมี ในเรื่องของทัศนคติการใช้ชีวิต ต้องการการแบบมีคู่ชีวิตไปแล้วอะไม่ใช่ความรักที่ฉาบฉวยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา แต่คนคนนั้นเหมือนคนที่ไม่พร้อมนะคะ คนที่คุยคบอยู่นะ ดูน่าจะเป็นชาวราศีธนูลัคนาธนูไหมไพ่ Temperance ขึ้นมานะคะ ที่เป็นประเด็น สิ่งที่คุณต้องการเนาะขอให้คนอบอุ่น แพ้ทางคนอบอุ่นนะคะ อ่ะดูซิยังไงนะคะ ไพ่ Strength ชีวิตเขาลำบากมากเลยเนาะมีอะไรที่เขาจะต้องจัดการอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ Strength ยาก เป็นคนรักคนยากทำอะไรก็แบบคาดหวังแต่ความ perfect สมบูรณ์แบบนะคะ รอคอยแต่ความสมบูรณ์แบบจน ไม่คิดจะเริ่มทำอะไรด้วย Queen of Swords นะคะเนี่ย คนนี้นึกถึงในเรื่องของตัวเองมากๆ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งมีอุปสรรคทางการเงินแบบค่อนข้างหนักหนาสาหัสมาก หรือ ทางครอบครัวเขาด้วยเช่นเดียวกัน หรืออีกเกณฑ์หนึ่งนะ คุณอาจจะคุยหรือว่า ก้าวขาไปอยู่ในความสัมพันธ์แบบที่ไม่ชัดเจน คุยกับคนที่มีเจ้าของ กับคนที่เขามีครอบครัวอยู่แล้วไหมคะ มีพันธะอยู่แล้ว ซึ่งคุณมารู้ความจริงทีหลังแล้วแบบ ไม่โอเคเลยอะเก้าดาบคือรู้สึกผิด รู้สึกไม่โอเค แล้วค่อยๆ ปลดล็อกตัวเองด้วยการขอยอมถอยออกมาเองดีกว่านะคะ เอาเป็นว่าในความสัมพันธ์นะ เคลียร์ตัวเองได้แล้วนะคะ ปลดปล่อยตัวเองออกจากความรู้สึกที่มันเจ็บปวด ความเศร้า ความทุกข์ ตรงนั้นวางได้แล้วนะคะ และพยายามปลงมองทุกอย่างตามความเป็นจริงนะคะ ที่สำคัญนะคะ พยายามนะ ออกมาให้ได้ เพราะถ้าคุณเคลียร์ตัวเองได้เมื่อไหร่ คุณจะได้เจอคู่คนที่ใช่และเหมาะสม เกี่ยวกับหน้าที่การงานเกี่ยวกับ business ได้ด้วยนะคะ มาดู part สุดท้ายค่ะ เป็น part ของคนที่โสดนะคะ คนโสดชาวพิจิกลัคนาพิจิก เจ็บสาหัสมาเยอะไม่สามารถปล่อยวางความรู้สึกได้นะคะ กับคนที่เข้ามาคุยกับคุณแล้วเขาก็หายไปนะ ไม่รู้ว่าไปไหนยังไง คุณรู้สึกว่า fail กับสิ่งที่เกิดขึ้นมากๆ ตอนนี้เป็นช่วงที่อยากจะเดินหน้า อยากหาความรู้ อยากเดินทางไปที่ไหนสักที่ที่แบบ มันเต็มไปด้วยความรู้ที่ปลอดภัยอะนะคะ ในคนโสดจะเจอความสัมพันธ์จากการเดินทาง เดินทางยังไงนะคะ เดินทางจากการท่องเที่ยว พักผ่อน ทำบุญนะคะ กิจกรรมเชิงการกุศลหรือเป็นการเรียน สัมมนาคอร์สประชุมอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเกี่ยวกับความรู้ ชักนำได้มาเจอกันมาเชื่อมโยงเจอกันนะคะ หรือเกณฑ์หนึ่งเป็นชาวทางไกลต่างชาติก็ได้ ในการเจอคนใหม่เข้ามานะคะ เป็นช่วงเวลาที่ชาวพิจิกไม่ได้พร้อม ไม่ได้เตรียมใจมาก่อนนะคะ ในการเข้ามาค่อนข้างจะเข้ามาแทรกซึมในชีวิตของคุณ แล้วทำให้คุณรู้สึกว่า รู้ตัวอีกทีอบอุ่นมากๆ รู้สึกดีมากๆนะคะ เป็นชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ เป็นนักเดินทางนะ ไม่ค่อยหยุดอยู่กับที่ หรือเป็นชาวธนู เป็นคนที่มีดูเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลย นะคะ ทำงานเก่งคล่องแคล่วปราดเปรียว หรือจะเป็นราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ที่กำลังจะเข้ามา เป็นคนสายบุญ เป็นคนที่ชอบทำบุญ อ่อนโยน จิตใจอ่อนโยนนะคะ ชอบอยู่กับเด็กๆ อยู่กับสัตว์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ หรือเป็นคนที่เคยผ่านความทุกข์มาเยอะแล้ว แล้ว ชีวิตเขากำลังจะเข้าสู่การประสบความสำเร็จได้นะคะ ฉะนั้นคนโสดจะได้เจอคู่บุญบารมีศีลเสมอกัน คู่ที่จะเข้ามาส่งเสริมชีวิตของคุณนะคะ ให้มีความสุขให้สมบูรณ์แบบนะคะ หลายๆ ครั้งที่คุณเหนื่อย คุณต้องการคนที่มา support ทางความคิดคุณได้ นะคะ สิ่งที่คุณรอคอยกำลังจะสมหวังแล้วนะคะ สิ่งที่อยากจะแนะนำด้วยนะคะ ก่อนจะจากไปเนาะ สำหรับคนโสดนะคะ อะไรที่คุณเคยเจ็บปวดมาน่ะ ขอให้คุณวางความรู้สึก อย่าไปยึดติด อย่าไปถือเลยนะคะ บางครั้ง สิ่งที่คุณเคยเจอมามันอาจจะไม่ได้ใหญ่มาก แต่ด้วยความที่เรามากอดความทุกข์ เรามายึดติดกับความทุกข์เอาไว้อะมันก็เลยกลายเป็นว่าเรื่องนั้นมันฝังใจกับคุณอยู่ตลอดเวลา ทุกๆอย่างเปลี่ยนแปลงเริ่มที่ใจของคุณก่อนนะคะ ค่อยๆปลดล็อกค่อยๆวางลงไปนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ สมหวังกับทุกๆเรื่องเนาะ แล้วก็เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใน part หน้าเลยค่ะ สวัสดีค่ะ